คุยกับเราอะเราก็เลยเกิดเป็นเรื่องสร้างภาพขึ้นมา แล้วก็เลยโทรไปหาพี่ต้อมยุทธเลิศบอกว่าเฮ้ยผมอยากจะขอซื้อเรื่องนะเออขอซื้อชื่อพี่ต้อมบอกโอเคเขาให้มาได้ชื่อมาปั๊บเราก็ใครดีนะที่จะเป็น the lead นำก็ ไปติดต่อวีพอวีวีถามว่าเล่นกับใครเราก็บอกว่าผมเล็งเจดไว้นะวีบอกว่าเออถ้าเป็นเจดวีสนใจนะผมก็เลยบอกไอ้เจดเด็กใครนะอ๋อเจดในเด็ก Be On Cloud ก็เลยโทรไปหาพี่ปอนที่ไม่รู้จักกันมาก่อนแล้วพี่ปอนเขาเลยแบบว่าเออสนใจโปรเจกต์แล้วก็อยากจะแบบกลัวว่าเราซึ่งไม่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 แปลกนะครับถ้าพี่ปอนจะรู้สึกว่าเอ้ยผมจะเอาพี่เจดเนี่ยไปทำอะไรแบบไม่ดีไม่งามหรือเปล่าพี่ปอนเลยบอกว่างั้นผมขอร่วมดูแลด้วยผมรู้สึกว่าโอ้โหเอาสิ Be On Cloud เขาจะชอบร่วมกับคนไหนก็ได้แต่เขาเลือกเราผมเลยรู้สึกว่าเออขอบคุณมากๆเลยนะครับที่ทำให้โปรเจกต์นี้เกิดขึ้นนะครับทั้งพี่ปอนทั้งวีทั้งเจดด้วยครับ
ที่จริงบุปผาราตรีมันเป็นเคยมีเป็นหนังที่ดังมา ก่อนหน้านี้ตั้งแต่หลายสิบปีมาแล้ว
ใช่ครับ
แล้วทำไมคิดว่าจะต้องกลับมาทำอีกอะพี่
คือผมรู้สึกว่าจริงๆแล้วเนี่ยเวอร์ชันนี้เนี่ย แทบจะเกี่ยวเนื่องกับเวอร์ชันที่แล้วเนี่ยน้อยมากเป็นคนละจักรวาลกันเลยเพียงแต่ว่า location เนี่ยมันพูดคุยกับเราแล้ว location มันศักดิ์สิทธิ์มากมันร้างอยู่ยี่สิบกว่าปีนะครับยี่สิบกว่าปีนะเรากำลังพูดถึงถนนเพชรบุรีสามสิบเก้านะครับจากปากซอยถึงท้ายซอยเนี่ยสามร้อยเมตรกลางเมืองตึกแถวสองข้างทางเนี่ยร้างหมดทุกห้องนะครับสุดซอยเป็นอพาร์ตเมนต์ออสการ์และทำไมเราจะไม่อยากสร้างเรื่องขึ้นในภายนั้นนะครับเรารู้สึกว่ามันน่ากลัวมากๆนะครับ
แต่เมื่อกี้พี่บอกว่าเขาเขาเรียกเดินไปแล้วเขาเรียกเรามันเป็นยังไงอ่ะพี่
ในหมายถึงว่า location เขาคุยกับผมใช่ไหมครับคือผมรู้สึกว่ามันมันน่ากลัวรู้สึกว่ามันผมไปกลางวันนะไปกลางวันนะเพชรบุรีสามสิบเก้ารู้สึกว่าเออทำไมมันเงียบมันมันหวีดหวิวมากเลยเสียงลมเสียงอะไรเงี้ยมันแบบเป็นช่องลมเรารู้สึกว่าเออผมไปนั่งในผมไปนั่งตรงนั้นเลยนะแล้วก็รู้สึกว่าเออเหมือนเรื่องราวก็เข้ามาเข้ามาเข้ามาครับมันคุยกับผมจริงๆครับ
ใช่ใช่
location เหมือนที่พี่ปอนไปอ่ะ ภาพที่เราเห็นตรง backdrop อ่ะผมไม่เคยคิดภาพนั้นเลยนะแต่คุณปอนเขาไปเงยหน้ามองอ่ะเราก็เลยแบบว่า ไม่เห็นอะไรหรือเปล่าอะไรเงี้ยแล้วเขาก็เลยเอามาเป็นฉากเออเป็นมุมมองที่อีกมุมหนึ่งที่ผมไม่ได้มองครับ
ไม่ได้มีตัวตนจริงๆใช่ไหมคะที่พูดคุย
โอ้โหอันเนี้ย คือผมอะผมมันไม่เคยเจอแต่ผมมากลัวเป็นคนกลัวผีแล้วผมก็พาพาหมอดูพาคนทรงไปด้วยอย่างที่เล่าครับเขาก็บอกเหตุผลอย่างที่บอกครับว่าถ้าที่ที่มันนิ่งๆเงียบๆมืดๆอะเราไม่มีที่อยู่อะเราผ่านไปผ่านมาเราจะไม่ไปอยู่เหรอ
อ่ะมาทางฝั่งพี่ปอนหน่อยพี่ปอนเห็นอะไรฮะถึงมาเข้าร่วมโปรเจกต์นี้ด้วย
ผมว่าไม่ใช่แค่ผมผมว่าทุกคนที่เคย ถ้าในวัยไม่ไกลผมกันมากหรือแม้กระทั่งน้องๆรุ่นใหม่หลายๆคนจะรู้จักบุปผาราตรี คือระหว่างช่วงที่ผ่านมาก็มีภาพยนตร์ติดต่อมาหลายเรื่อง อยากให้เจดเข้าไปเล่นอะไรเงี้ยเราก็คุยกันเยอะ ว่าเอออยากจะ ไปเล่นเรื่องอะไร แล้วก็คุยกันในค่ายด้วยอะไรเงี้ยครับก็เกิดว่าเอ้ยบุปผาราตรีเจดก็คุยกับเฮ้ยบุปผาราตรีน่าจะน่าจะเป็นสิ่งที่คนอยากเล่น แต่คราวนี้มันก็เอ๊ะมันจะยังไงต่อนะอะไรเงี้ยก็เข้าไปคุยกับพี่พิงแล้วคุยกันเยอะเรื่องบทเรื่องอะไรแบบหลายรอบอะไรเงี้ยครับแล้วเรารู้สึกว่าเออ ก็แต่ไหนๆก็ไหนๆแล้วก็ร่วมลงทุนไปซะเลย มันจะได้แบบว่า ใช้ความแบบเราผสมเข้าไปด้วยอะไรอย่างเงี้ยมันก็เกิดเหตุการณ์ที่คุยกัน แล้วทุกอย่างที่เห็นมันก็เร็วมากครับมันเหมือน มันเป็น sense อย่างหนึ่งด้วยเพราะอย่างที่บอกมันมีหลายๆอย่างประกอบกัน ถ้าเราไม่ได้พูดถึงเรื่องความเฮี้ยนความหลอนเนาะพูดถึงว่า setting ที่มีของออสการ์อพาร์ตเมนต์และซอยนั้นอ่ะมันเหมือนสตูดิโอที่ไม่มีใครทำขึ้นมาได้อีกแล้ว ต่อให้เซตยังไงก็ไม่เหมือนแล้วผมก็ไปที่นั่นจริงๆไปจนรู้สึกว่าทำเถอะเพราะไม่รู้ว่า setting แบบนี้จะอยู่อีกนานเท่าไหร่เหมือนอย่างที่บอกว่า setting พูดกับเราอาจจะไม่ได้ยินเป็นเสียงแต่มันมีความรู้สึกว่า อยากมีภาพยนตร์ที่ถ่ายตรงนี้แล้วแน่นอน แม้กระทั่งตัวละครในนั้นหรือว่าพวกเราเองเราก็ยังคิดถึงบุปผาราตรีอยู่แต่เพียงแต่ว่าอันนี้จะเป็นอีกเวอร์ชันหนึ่งซึ่งเราคงไม่ได้ไปแบบเอาเวอร์ชันนั้นมาทำอีกรอบหนึ่งไม่ใช่
ทำไมพี่บอลไว้ใจพี่พี่พิงมันก็โปรเจกต์ก่อนหน้านี้ของพี่พิงก็ไม่ได้ success สักเท่าไหร่กับเรื่องที่ออกมาก่อนหน้านี้
ผม
โอ้
คือจริงเราคุยกันก่อนอยู่แล้วครับคุยกันก่อนอยู่แล้วผมว่าต้องเข้าใจก่อนว่าพี่พิงเขาก็ผ่านโลกมาเยอะก็ ผ่านโลกมาเยอะมันก็มีทั้งความเจ็บปวดแล้วก็ความ อ้างว้างบางอย่างคือคือวงการมันก็ไม่ได้ง่ายอะไรอย่างเงี้ยครับพอคุยกับเขาผมก็เห็นเหมือนเวลาผมเจอเจดสมัยก่อนเจอไมค์เจอโปหรืออะไรอย่างเงี้ยผมรู้สึกว่าคนนี้เขามีของนะถ้าเกิดสมมติเรามีสภากำลังอะไรที่ support เขาได้และให้เขารู้สึกมั่นใจอ่ะผมเชื่อว่าเขาจะทำสิ่งที่อัศจรรย์ขึ้นมาได้เหมือนผมชอบโคตรรักเองเลยของเขามากอะไรเงี้ยอย่างเพลงที่เขาร้องเมื่อกี้อย่างเงี้ยทุกวันนี้มันยังอยู่ในใจเราเลยผมรู้สึกว่าเราทำให้เขาสบายใจทำให้เขามั่นใจจะเป็น backup ที่ดีของเขาและให้เขาลุยและเอาตัวตนจริงๆของเขาออกมาสู้อีกทีผมรู้สึกว่าโปรเจกต์เนี้ย เหมาะกับเขาที่สุดแล้วแล้วมันก็เหมาะกับ Be On Cloud เหมือนกันมันมีความ หลอนๆมันมี ความใหม่ๆคนเก่าๆมี ความแสบๆคันๆของพวกตลกอะไรอย่างเงี้ยมันก็เป็นทางเราก็อย่างที่เล่าว่าในค่ายอ่ะทุกคนตื่นเต้นจริงๆกับกับบุปผาราตรี
แล้วแล้ว
แต่แต่ Be On Cloud เองไม่เคยทำโปรเจกต์ลักษณะนี้มาก่อนปกติจะจะอยู่กับวายหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยแต่ตอนนี้มันคือมันมันคนละด้านเลยนะ
หมายถึงวาย
ผมว่าเราพยายาม
เรามีความมั่นใจยังไง
เราพยายามเป็นค่ายที่ผลิตคอนเทนต์ที่ดีอะครับไม่ว่าจะเป็นเอ่อแบบไหนหรือคอนเทนต์รูปแบบไหนเราพยายามผลิตให้ดีสิ่งที่ผมไม่เคยคิดมาก่อนเลยผมไม่เคยคิดจะทำหนังผีเพราะผมกลัว ผมก็กลัวผีมากนะครับเห็นอย่างนี้ไม่ใช่ไม่กลัวแต่เพียงแต่ว่าเฮ้ยทุกอย่างมันเหมือน มัน meant to be มันมันมีเหตุให้ต้องทำแล้วอ่ะเราก็ต้องกระโดดให้เต็มที่เลย ก็ก็เกิดเหตุก็วีไป น้องวีวิโอเลตก็เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้ผมตัดสินใจง่ายขึ้นด้วยเพราะเราเจอกันเราก็ประทับใจเขาประทับใจการแสดงเขาแล้วก็พอเจอทีมงานทั้งหมดมันก็ตอบโจทย์กันหมด
อยากอยากให้พี่ช่วยเล่าพิธีเมื่อเช้าหน่อยอะค่ะภาพมันฉากมันดูแบบนี่มาก
จริงๆอันนี้ต้องแบบว่า ผมว่าเป็นคนเสนอ ตอนแรกก็กลัวกันแหละ เพราะว่าเราก็ไม่แน่ใจว่าทำแบบนี้มันจะ work ไหมอะไรเงี้ย แต่ผมมาไปคุยกับเพื่อนผมที่เป็นผู้ผลิตหนังผีที่อินโดอะไรเงี้ยเขาก็ success มาก ผมถามเขาแหละว่า กลัวไหมทำยังไงเขาก็พูดเหมือนว่า ก็คุยกันเลยก็ตกลงกันแบบให้มาช่วยเล่นช่วยสนับสนุน ผมก็เลยรู้สึกว่าโอเค เราอาจจะ เราอาจจะสมมติเราไปที่ไหนที่หนึ่งที่เราคิดว่าน่าจะมีผมว่าทุกที่มีพลังงานอยู่ เราก็พูดคุยกับเขาเอาขนมให้เขาหน่อย แล้วก็บอกว่าโอเคฝากหน่อยนะครับอะไรอย่างเงี้ยผมว่ามันก็น่ารักดีอะไรเงี้ยเราก็บวกกับวัฒนธรรมของในไทยมันก็มีเหมือนกัน เราก็เลยเอามาผสมกัน
การเปิดทางเปิดทางให้
เปิดทางให้
ใช่ใช่
การชื่อ
ผมก็ไม่อยากให้มีปัญหาไม่ว่าจะกับใครในเรื่อง ผมอยากให้รู้สึกว่าถ้าเราคุยกันดีๆเนี่ยกลายเป็นทุกคนมาช่วยกันหรือว่าทุกพลังงานมาช่วยกัน มันน่าจะเป็นเรื่องดีๆอะครับว่าเราเล่าเรื่องเกี่ยวกับผีอยู่แค่นั้นเองเราก็ควรจะแบบเคารพเขานิดนึง
มันมีสัมผัสที่หกบ้างไหม
โอ้เดี๋ยววีเขากลัวอีก เดี๋ยววีกลัววีกลัวมากแล้วอะไรอย่างเงี้ยเอาเป็นว่าแบบ
<laughs> เออ
ก็ที่เล่าทั้งหมดบนเวทีอะไรไม่ใช่เรื่องโกหกครับแต่เรื่องแบบนี้ไม่มีใครรู้เนาะแต่ผมก็ไปทำบุญแล้วก็ก็รู้สึกว่าทุกที่มีพลังงานแต่ที่เนี่ยมีพลังงานแบบพิเศษ
อืมเพราะเราไม่ได้
แล้วแล้วระหว่างถ่ายยังต้องทำพิธีอะไรต่างๆอีกไหมคะนอกจากเนี่ยวันนี้แล้วเมื่อเช้า
ก็ มีครับมี ก็พยายามจะเคารพสถานที่และสิ่งที่อยู่ตรงนั้นให้มากที่สุด
เพราะเราไม่ต้องการความเฮี้ยนหรือว่าพลังจากสิ่งที่เรามองไม่เห็นมาใส่ในฉากใช่ไหมคะ
ผมต้องการการสนับสนุนแต่ไม่ต้องการความเฮี้ยนกับเรา
อ่
อ่า
ต้องการให้ทำให้หนังมันดูเฮี้ยนอ่า
า อ่าเดี๋ยวเราจัดการเอง
เดี๋ยวช่วยกันเออช่วยกันได้แต่ว่าก็ก็ <laughs> เอาเป็นว่าผมเชื่อว่าทุกอย่างก็ประกอบกันหมายถึงว่าเราขอพรหรือว่าเราบอกกล่าวก็เรื่องเดียวกัน ถ้าเราคุยกันดีๆ ทุกอย่างน่าจะถูกสนับสนุนได้ดี เหมือนที่พี่สื่อมวลชนก็เช่นกัน
โปรโปรเจกต์นี้นอกจากฉายที่เมืองไทยแล้วมีวางแผนจะไปฉายที่ไหนอะไรยังไงบ้างคะ
ก็คาดหวังครับ คาดหวังว่าหลาย ๆ คนจะได้ดูหนังผีที่หลอนๆแบบไทย แล้วก็มีความสนุกกวนๆแบบแบบไทย แล้วก็อยากให้คนทั้งโลกได้สัมผัส เราก็คือพอ Be On Cloud มีฐานตรงนี้อยู่บ้าง มันก็น่าจะพอพากันไปได้ แล้วบวกกับความมั่นใจของทั้งทีมงานและนักแสดงผมว่าน่าจะพากันไปถึงจุดนั้นได้
พี่พิงกดดันไหมอะเขาให้ใจเราขนาดนี้ในการทำงาน
กดดันมากกดดันมากเพราะว่าอย่างที่หลายๆท่านก็ทราบอยู่นะครับผมเพิ่งถูกตัดสินว่าแพ้มานะครับรายได้ของภาพยนตร์เรื่องล่าสุดเนี่ยมันอาจจะไปไม่ถึงตามเป้าซึ่งในกรณีของผู้ลง
เออ
พระเอก ขอเสียงปรบมือกับพระเอกของผมด้วยครับ
โอเคโอเคจ้า
นะครับ นะครับอย่างที่บอกนะครับคือผู้ลงทุนน่ะเขาก็เห็นผลแล้วผมนี่ยังแผลสดอยู่อะแล้วเขาก็ยังจัดงานใหญ่โตขนาดนี้ถามว่าผมผมกดดันไหมอะไม่กดดันก็เกินไปแล้วมันกดดันครับแต่ด้วยความที่เรารู้สึกว่าเอ้ยมันกดดันสิมันยิ่งเป็นโอกาสที่เราจะแบบว่าดีดตัวเองขึ้นมายิ่งแบบมันแบบยิ่งถูกกดให้ต่ำเท่าไหร่มันก็จะปุ้มขึ้นมามากเท่านั้นนะครับต้องขอบคุณ Be On Cloud มากๆที่แบบว่า ให้โอกาสครับ
แล้วแล้วพี่สองคน
แล้วเบียร์เบียร์
blend กันยังไงคะเหมือนมันเหมือน
เออเบียร์ค่ะ
feel รุ่นเก่ากับรุ่นใหม่อะไรเงี้ยพอมาต้องมาผสานกันให้มันเป็นเนื้อเดียวกันมันต้องปรับ
จะ ใหม่เออ มุมมอง
คำถามนี้ดีมากครับเพราะว่าลองคุยกันก่อนแล้วก็คุยรู้เรื่อง คือผมว่าพี่พิงอาจจะอายุห้าสิบแปด แต่ในใจเขาเด็กมากแต่เพียงแต่ว่าที่ผ่านมาผมว่าความมั่นใจเขามันหายไปเยอะเลยอ่ะด้วยด้วยเวลาด้วยสถานการณ์ของวงการบันเทิงที่มันยากด้วยอย่างเงี้ย ทำให้เขาฝ่อใจเขาฝ่อหน่อย ผมแค่รู้สึกว่าเรามาเติมเต็มเขามีของอยู่แล้วมันไม่ได้แปลว่าแบบเฮ้ยพี่ผมมาเปลี่ยนพี่ไม่หรอกผมแค่ให้ตัวเขามั่นใจมากๆขึ้นแล้วก็เอ้ยไม่ต้องห่วงเรา back up ให้ทุกอย่าง
แต่การเติมเต็มหมายถึงการปรับบทไหมคะ
แล้วแล้วพี่พี่พิงอะคะ
ปรับครับ
ปรับด้วยแต่ที่เขียนไปแล้วก็มีบอกว่าปรับจนกว่ามันจะฉายนี่คือมันเป็นกระบวนการในการเติมเต็มก็ปรับตัวกันไหมคะทั้งสองฝ่าย
ครับ อ่ะให้พี่พูดก่อน
อ่าไม่ถึงในแง่ของบทใช่ไหมครับ อย่างเช่นบทเนี่ยผมมีจุดอ่อนยังไงเนี่ยพี่ปอนก็จะเรียกประชุมทั้งทั้งตัวพี่ปอนเองตัวนักแสดงเองเนี่ยเขามาให้ความเห็นเกี่ยวกับความต้องการของตัวละครผมคิดว่าเออมันเป็นบางมุมที่เราไม่รับรู้จริงๆเราไม่เห็นจริงๆอย่างเช่นผมเป็นผู้ชายเนี่ยเขียนยังไงให้เห็นมุมของผู้หญิงวีเขาบอกว่าฉันคิดอย่างนี้นะเราก็เลยรู้สึกว่าเออจริงเว้ยหรือแม้แต่ตัวของพี่ปอนเองเนี่ยเขาก็รู้สึกว่าเฮ้ยตรงนี้ผมว่ามันขาดกว่าพี่ของพี่มันอาจจะเก่าไปนะลองดูคนของ Be On Cloud ไหมว่ามันเป็นอย่างนี้นะเรารู้สึกว่าเออมันมัน work จริงๆครับ
เออมันที่เขาจะใส่เรื่องความรักเขาไปบ้าง
เราก็เปิดรับนะคะไม่ไม่มีการ
โอ้เขาเปิดรับแบบเผด็จการครับ คือค่อนข้างจะแบบว่าเฮี้ยบแต่บางอย่างนะครับบางองค์กรเนี่ยผมว่าเราประชาธิปไตยเต็มที่ไม่ได้มันต้องมีบางสิ่งบางอย่างที่เฮ้ยคนบางคนต้องเด็ดขาดในบางสิ่งมันถึงจะพาเรือบางลำเนี่ยแล่นไปสู่จุดมุ่งหมายได้ครับ
ด้วยที่ signature ของ Be On Cloud คือวายในบทหรือว่าในเรื่องจะมีความมีฉากจิ้นฉากฟินของวายไหมหรือว่าไม่มีเลยอันนี้คือแบบ
ไม่มีเลยครับ
ไม่มีเลย
อันนี้จะเป็นหนังที่ดี
นี่คือเป็นทางใหม่ของพี่ Be On Cloud เหมือนกัน
เป็นทางที่ผมว่าเป็นทางเดิมว่าเราพยายามผลิตคอนเทนต์ที่ดีซีรีส์หรือภาพยนตร์ที่ดีอะครับเพราะฉะนั้นมันคือทางเดียวกันไม่ได้เกี่ยวว่าจะมีวายไม่วายอะไรเงี้ยผมว่าสนุกก็คือสนุกน่าดูคือน่าดูตอนนี้เราพยายามทำสิ่งนั้นอยู่ ก็พูดถึงเรื่องบทอย่างเงี้ยมัน ผมเชื่อว่าการทำบทถ้าเราเปิดกว้างแล้วเราพูดคุยกันมันจะได้บทที่ ที่เข้าถึงคนเพราะว่าเราเอามนุษย์กับมนุษย์มาคุยกันคุยกันแล้วก็จูนเนาะอย่างที่บอกว่าบุปผา ต่อให้ทำเหมือนเดิมเลยเหมือนภาคแรกเลยก็ได้ คนก็ไม่ได้ชอบแล้วเหมือนมันจุดพลุไปแล้วอะครับจุดพลุแบบเดิมไม่มีใครชอบหรอกแต่ณวันนี้เราแค่ชอบเซนส์นั้นชอบสิ่งที่เคยเกิดขึ้นแล้วเราเอามาทำในรูปแบบใหม่ก็เลยคุยกับพี่พิงซึ่ง
อืม
พอเขาเปิดปุ๊บอะมันก็เลยตอนนี้สนุกมากคือปรับบททุกวันตอนนี้มันไม่เครียดหรอกครับเพียงแต่ว่าแน่นอนเขากดดันตัวเองแต่ผมว่าทุกคนพร้อมจะพากันไปคือเมื่อกี้บนเวทีอะเราคุยว่าอยากพูดอะไรก็พูดก็เลยเป็นอย่างที่เห็น
อืม
ก็เป็นอย่างที่เห็นผมรู้สึกว่าบทที่ดีเดี๋ยวมันจะไหลออกมาตามธรรมชาติเองถ้าเราเราเปิดใจ
ใช้เวลาคิดนานไหมแต่ยอมให้เจดมาเล่นเพราะว่าพี่กวางทำเจดกับไบเบิ้ลมากลายเป็นแบบว่าเออคู่จิ้นที่มันนี่มากแล้วตอนนี้เหมือนโดนจับแยกอะไรอย่างเงี้ย
โอ้ผมว่า ผมว่าผมไม่ได้คิดเรื่องการจับแยกไม่แยกจริงๆในค่ายผมอะผมสามารถใครไปเล่นกับใครก็ได้ถ้าบทเหมาะสมอะไรเงี้ยผมว่าเขาเป็นนักแสดง เรื่องการจินตนาการเป็นฐานะ ของแฟนๆที่ชอบครับแต่ว่าในชีวิตจริงคือเขาเป็นนักแสดงเราอยากให้เขาอยู่ในบทที่ดี production ที่ดีเล่นกับใครก็ได้โดยเฉพาะถ้าเราได้มีส่วนทำเรายิ่ง happy ใหญ่เลยแค่นั้นเองครับ ก็ เขาก็เล่นเรื่องอื่นด้วยผมว่าเดี๋ยวไมโครก็เล่นกับคนอื่นด้วยหรือแม้กระทั่งน้องๆในค่ายคือผมไม่ได้ fix ว่าต้องอยู่เป็นคู่คู่คู่ตลอดไปอะเราเราไม่ใช่สายนี้แต่แรก
ก็คือไม่ ไม่ได้อิงว่าต้องเอาใจแฟนคลับอะไรอย่างนี้ต้องจับกระแส
ผมว่าสิ่งที่ผมทำเนี่ยเอาใจแฟนคลับ แต่ว่าตอนนี้เราอยากให้คนที่ไม่ได้เป็นแฟนคลับหรือว่าไม่ได้รู้จักน้องๆเขาไม่เคยตามผลงานได้มาดูว่าเขาเป็นนักแสดงที่ดีอ่ะไม่ใช่แค่ว่าเอ้ยเรามาขายคู่ขายจิ้นผมว่าค่ายเราเป็นอย่างนี้ตั้งแต่แรกแล้วยังอยู่มาถึงวันนี้ได้ก็ขอบคุณพระเจ้าเหมือนกันนะ
เออก็ล้มลุกคลุกคลานมาอยู่
ครับ
คาดหวังดีกว่าดันให้รายได้ไหมพี่บอย
ก็ต้องอยากให้มันไปได้ดีในมุมของผมว่าผมยังอยากทำต่อเพราะฉะนั้นเนี่ยใครจะมาบอกว่าผมเป็นแบบ คนมีทุนเยอะอะไรเงี้ยมันไม่ใช่ไม่มีใครอยากทำแล้วเสียหรอกครับเพียงแต่ว่าถ้ามันได้ผลตอบรับที่ดีผลงานดีๆที่เราตั้งใจมันก็จะมีสิทธิ์ไปต่อทีมงานที่เราเราอยากทำงานด้วยเขาก็มีกำลังใจโดยเฉพาะแน่นอนตอนนี้อยากให้ส่งกำลังใจมากที่สุดคือคนนี้
มาทางนักแสดงบ้าง
ครับผมครับผมเจอพีครับผม
เจด
เจกับวี
ครับ
เป็นไงฮะ
กลัวไหมคะ
กลัวไหมฮะการคนกลัวผีมาเล่นหนังผี
กลัวมากค่ะ เวลาเขาเล่าเรื่องหนูก็จะทำหูแบบลอยๆไปค่ะ ไม่ฟังมากค่ะ
เออ
ส่วนตัวผมก็ไม่เคยเห็นแล้วกันครับ แต่คือผมเป็นคนไม่ค่อยแบบจินตนาการไปไกลอะไรเงี้ยคือพอเริ่มคิดปุ๊บก็เราก็ตัด อะไรเงี้ยครับแล้วเรารู้สึกว่าถ้าเราไม่ได้ทำอะไรไม่ดี มันก็น่าจะไม่คนน่าจะไม่ทำร้ายเราครับ
ได้มีถามผู้กำกับไหมคะว่าทำไมต้องเลือกเลือกเป็นเราในการแสดงนำเรื่องนี้
อืม
มีถามอยู่ครับ คือคือใน character พี่พิงก็มองว่าเราอาจจะเหมาะกับ character วิทย์ด้วย แล้วก็เอ่อ คือจริงบท มันก็ปรับไปเยอะจากบุปผาที่ผ่านๆมาครับสำหรับผมที่อ่านผมรู้สึกว่า มันแทบจะไม่ใช่เรื่องเดียวกันเลยด้วยซ้ำแต่ว่ามันมีการ อ้างอิง มันมีการคล้ายคลึงนิดหน่อย เราก็เลยใช้ชื่อบุปผาราตรี แต่ว่าจริงๆแล้วบท character ต่างๆ มันก็ สำหรับผมมันก็ท้าทายครับ แล้วก็พี่พิงก็ให้โอกาสก็ก็ก็ดีใจจริงๆ พี่พิงติดต่อมาก่อน ก่อนที่พี่ปอนจะ มามามาเสิร์ฟใช่
มั่นใจยังไงเจดก่อนกับตัดสินใจคิดนานอยู่นานไม่ตัดสินใจรับเรื่องนี้
ก็อย่างหนึ่งก็ชื่อเรื่องก็คือบุปผาราตรีอีกอย่างหนึ่งคือพี่พิงครับ คืออย่างที่ผมผมอยากจะบอกว่าจริงๆเอ่อที่ผ่านมาที่บอกว่าแบบพี่พิง ล้มไม่ไม่ไม่ประสบความสำเร็จ ผมว่ามันเป็นเรื่องของจังหวะเวลา แล้วก็มันปัจจัยมันเยอะมากกับการที่หนังเรื่องนึงมันจะออกมาแล้วมันจะประสบความสำเร็จนะครับ แต่ว่าผมว่ามันไม่ใช่เรื่องบังเอิญที่แบบ ทุกคนยังพูดถึงโคตรรักเองเลยอยู่ทุกวันนี้ แล้วก็เขียนถึงคนบนฟ้ายังมีคนร้องและมีคนฟังและร้องไห้อยู่ผมว่าไม่ใช่เรื่องบังเอิญเพราะฉะนั้นพี่พิงเป็นคนเก่งมากครับสำหรับผมแล้วก็ผมดีใจมากที่ได้ร่วมงานกับพี่พิงครับ
พี่เองอะครับเป็นไง
ก็จริงๆก็พี่ พี่พิงพยายามติดต่อมาหลายหลายหลายลู่ทางพอสมควร หากันไม่เจอนิดนึงอยู่แป๊บนึงแต่สุดท้ายอ่ะคือพอได้คุยกันปุ๊บพี่พิงก็ นั่ง pitch เล่าเรื่องให้ฟังแล้วพี่รู้สึกว่ามันเป็นเรื่องที่สนุกมาก แล้วก็วันนั้นกลับไปก็ไปคุยกับก้าวแล้วก็ก้าวเป็นคนเชียร์ ให้เล่นใช่ค่ะ ซึ่งตอนนี้แสนสนั่นยังอยู่ในโรงนะคะ ยังไม่นับว่าแพ้
เดี๋ยวแป๊บนึง
ไปดูกันก่อนได้นะคะ
ใช่ครับ
ค่ะ แต่ว่านั่นแหละกลับมาที่เรื่องเอ่อบุปผาราตรีมาลีรัตติกาลนะคะ ก็คือจริง ๆ คือก้าวชื่นชมพี่พิงมากแล้วก็เล่าให้เราฟังแล้วเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยเราก็เลยไปดูว่าพี่พิงเคยกำกับเรื่องอะไรมาแล้วก็เป็นเรื่องที่เราชอบหลายเรื่องจริงๆเป็นเรื่องที่แบบมีหลากหลายโทนให้เราแบบรู้สึกประทับใจแล้วเราก็บวกกับพอเราได้เจอพี่พิงแล้วก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยเราเชื่อมั่น ก็เลยตอบตกลงค่ะ แล้วพอยิ่งได้อ่านบทก็เลยมั่นใจมากว่าทุกคนน่าจะ enjoy สิ่งนี้ได้ เพราะว่ามันเป็นบทที่ท้าทายสำหรับวีสำหรับนักแสดงนะ แต่มันก็จะเป็นบทที่สร้างความสนุกและหลอนไปพร้อมๆกันได้ให้กับทุกคนได้แน่นอน
ครับ
ยาย
ได้ครับ
ยายหน่อยยายหน่อย
ค่ะ
ยายหน่อยยายมายังไงคะเวอร์ชันนี้
ก็ อย่างที่บอกเมื่อกี้ค่ะร้านเหล้าจริงๆไม่แต่แต่ว่าคือพี่พิงอ่ะแกติดต่อมาให้เล่นเรื่องของก้าวเนี่ยแต่ว่าก็เล่นฉากเดียวนะแต่ก็เออแบบแล้วคุยกันก็เออมันถูกคอแต่แกก็โทรมาชวนบอกว่าเออเดี๋ยวมีโปรเจกต์นี้อยากจะให้ได้เอาจริงๆเนี่ยส่วนหนึ่งก็เพราะคนนี้อีกสองส่วนก็เพราะสองคนนี้
ที่บอกว่ายังไม่ได้อ่านบทที่จริงไหมคะ แต่ว่าเชื่อใจใช่ไหมคะ
เชื่อใจเชื่อใจแบบเออกระเจดเคยเล่นด้วยกันมาแล้วกับวีเนี่ยเจอมาแต่ไหนแต่ไรหนูยังไม่เคยทำงานด้วยกันแต่ เออแต่เชื่อที่ฝั่งนู้นแล้วก็ติดตามของมานานอย่างนี้เป็นต้น
ฝั่งนี้บ้างฝั่งนี้บ้าง
นั่นแหละสารแหน่
ทีมสารแหน่
เชิญครับ เชิญครับเชิญครับ
ทีม support สามคนนี้ยังไงฮะ กับเรื่องนี้แต่ละคน support เป็นอะไรยังไง
ทำงานให้มันคุ้มค่าเงินหน่อยสิ เอาให้ทีมงานเตรียมติดต่ออาไทยเลย ต่อไม่ดีติดต่ออาไทยมาเล่นแทนเลยมา
ก็ พ่อผมรอกินหมูกระทะอยู่ครับ ครับผมก็ พี่พิงเขาให้การไว้ใจครับในการที่เข้ามาเล่น และแกก็เชื่อในตัวเราบางอย่างก็เรื่องนี้ก็ จะทำเต็มที่เหมือนเช่นเคยครับกับการที่พี่เขาไว้ใจแล้วก็พอรู้ว่ามีนักแสดงแล้วก็ ชื่อเรื่องบุปผาด้วยอะไรเงี้ยก็เลยแบบว่า ผมว่ามันสนุกแน่และที่สำคัญเลยครับ ผมกลัวผีครับ
ดูเออขอให้เขามาแก้ตัวแทนลูกพี่เขานะครับอ่ะมา
ก็ ก็อยากอยากรบกวนฝากหนังเรื่องนี้ครับเพราะว่าผู้กำกับเนี่ย พี่พิงเนี่ยแกเป็นคนที่ อันนี้กล้าการันตีเลยว่าแกสามารถ สร้างสิ่งที่มันไม่น่าจะเป็นไปได้ให้มันเป็นไปได้ครับด้วยความที่ แกเนี่ยเป็นคนที่มีแบบ แกจะรุ่นใหญ่แล้วอะแต่นิสัยแกน่ารักมาก แก ขอบคุณนักแสดงทุกคนทุกเทค แกส่งแต่แบบพลังบวกในวันที่แบบไปถ่ายหนังแกเฮ้ย ตาเล่นดีมากน้องคนนี้เล่นดีคือด้วยความน่ารักของแกมันเลยทำให้นักแสดง เหนื่อยแค่ไหนหรืออะไรที่มันยากเราก็อยากจะร่วมหัวจมท้ายกับพี่พิงให้มันสำเร็จให้ได้ก็เลยคิดว่าแบบ ผมว่าหนังเรื่องเนี้ย แม้มันจะถ่ายกันบน บ้านร้างที่มีผีกลัวถ่ายกันไปกลัวผีกันไปเวลาเวลาจะกลับเรียกเป็นชื่อนะอย่าเรียกเฮ้ยทุกคนขึ้นรถ มียางแบนขับไม่ออกแน่นอน
ใช่ไหมอันนี้เตรียมไปแล้วใช่ไหมคะ
ครับซึ่ง เชื่อว่า พี่พิงอ่ะความน่ารักความตั้งใจความรักหนังของแกจะเนรมิตให้หนังเรื่องนี้ออกมาดีครับรบกวนฝากนะครับ คนต่อไปครับพี่สตาร์บัคครับ
ครับผมก็ ก่อนที่ ผมจะตัดสินใจเล่นเรื่องนี้นะครับผมก็ได้อ่านบทก่อน แล้วก็ได้อ่านบทอยู่ สองวันครับ วันหนึ่งครึ่งเล่มอีกวันหนึ่งอีกครึ่งเล่มครับ แล้วก็ ดูแล้วก็รู้สึกว่าเรื่องนี้มันน่าสนใจดีอย่างแรกก็คือเรื่องบุปผาราตรี ก็เป็นหนังที่ผมชอบมาตั้งนานแล้วฮะ ก็ได้ดูตั้งแต่สมัยเรียนมหาลัยนะครับผมแล้วก็ผมก็เคยทำงานกับพี่พิงนะรู้สึกว่า
มึงเขาให้มาขายหนังไม่ได้มาให้มานั่งธรรมะนั่งสวดธรรมะ
ทำงานกับพี่พิงแล้วมีความสุข
เออโอเค
รู้สึกว่ามันมีความสุขมันแบบว่าสบายใจเราสามารถแบบเต็มที่กับงานที่เราจะสามารถทำได้ จะเหนื่อยจะจาก สองทุ่มจนถึงหกโมงผมว่ามันก็ธรรมดา ขอให้การทำงานมันมีความสุขอ่ะมันก็โอเคแล้วแล้วก็ มันก็เป็นสิ่งหนึ่งที่ผมตัดสินใจที่จะได้เล่นหนังเรื่องนี้นะ
ขอบคุณมากครับไอ้เจดมาช่วยหน่อยวะเจดปิดดีๆปิดอ่ะช่วยถามสวยๆหน่อยเอามามา
ฝาก
ฝากฝาก
ฝาก
จะเริ่มถ่ายเมื่อไหร่ยังไงอะพี่พิงจะเริ่มเมื่อไหร่
เออเราเริ่มถ่ายคิวแรกวันที่ ยี่สิบสี่ มกราคมนี้ครับ
แล้วกำหนดฉาย
เมื่อไหร่
เออกำหนดฉายเอาไว้ไว้ไว้รอใกล้ๆค่อยประกาศทีดีกว่าครับยังไม่กล้าบอกไปเดี๋ยวแฟนๆจะไปตีตั๋วรอนานครับเดี๋ยวเงินจะจม
คิดว่าโปรเจกต์นี้ใช้เวลากี่เดือนในการ
เออเราถ่ายกันสามเดือนครับด้วยด้วยคิวของนักแสดงเราแล้วความพิถีพิถันของทาง Be On Cloud ด้วยครับ
อ่ะแล้วบวงสรวงใหญ่สถานที่วันไหนครับ
เออเดี๋ยวต้องรอทาง Be On Cloud ประกาศ ครับยังไงก็ขอขอบคุณนะครับขอบคุณสื่อมวลชนทุกท่านนะครับแล้วก็รบกวนนะครับขอเสียงปรบมือกับนักแสดงของทุกทุกท่านด้วยนะครับพี่สตาร์บัคนะครับพี่ต้าพี่ยัดนะครับ ป๋อมแปมและแน่นอนนะครับพี่เจและคุณบีวิโอเลตนะครับขอบคุณมากครับ
ให้น้องอินเสิร์ตนะครับ
เป็นกำลังใจให้พี่พิงด้วยนะคะ
พี่พี่ตาบัคจะมามามาจะมามาริมริมชิดๆกันเอ๊ะเข้ามาชิดๆกันนะ อ่า
ใหญ่แบบชิดๆ
โอเค
ไปดิ
อ่า
อ่ะกล้องน้องทรายตรงกลางนะครับใช้หลายช่องครับ
ไม่รู้ว่าข่าวหรือไม่ใช่ พี่พิงเป็นกำลังใจให้นะคะ
โอ้ขอบคุณมากๆครับต้องการอย่างใหญ่หลวงเลยครับ
ค่ะ
ยังไงนะครับอย่าลืมนะครับฝากแฟน V Violet ด้วยนะครับ V Violet
ใช่
ผมผมโดนดุมาผมได้ชื่อเขาเพี้ยน ดีใจจังเลยสื่อมวลชนมาเยอะครับอันนี้ ค่ายมือถือเทมาใช่ไหมครับ
ไม่ใช่
ไม่ใช่ตั้งใจมาที่นี่
อ๋อน่ารักที่